คุณบิ๊กนุคุณลองคิดดูนะนารายณ์พลิกแผ่นดินหนึ่งกระปุกเนี่ยที่เราบอกว่าของเราเป็นสูตรเข้มข้น
ครับ ครับ
ถ้าเราเทียบกับสารปรับสภาพดินชนิดน้ำทั่วไปที่ขายขายกันอยู่เนี่ย
อ่าครับ
หนึ่งกระปุกนี้คุณว่าได้เปรียบเทียบกับชนิดน้ำอื่นๆที่เขาขายขายกัน้กี่กี่ขวด
โอ นะครับ เอาแบบหยาบๆนะฮะ
หยาบๆเลยนะ
อ่าหยาบๆก็สิบขวดแต่จริงๆพี่น้องเกษตรกรลองลองเอาไปผสมน้ำดู
อืม อืม
นะน้ำถังหนึ่งนะเอามาเทียบกันเลย
พันลิตรอ่ะพันลิตรอ่ะคุณ
อ่ะ เอามาเทียบกันเลย น้ำถังหนึ่งเอาของเราเนี่ยใส่ไปไม่ต้องเยอะหรอก ผมให้ใส่ไปแค่สิบช้อนพอน้ำพันลิตรอ่ะ
อืม
แล้วไปเปรียบเทียบกับชนิดขวดที่เราขายกัน
เออ
นะน้ำพันลิตรเหมือนกัน เทไปเลยขวดหนึ่งไปดูความเจ้มจ้นนะก่อน
อืม เออ
ให้ดูความเจ้มจ้นเลย
จริงพี่น้องเกษตรกรเอาง่ายๆนะหนึ่งกระปุกของเราน้ำพันลิตรเนี่ยเทใส่นะแล้วคุณเห็นความแตกต่างนะกับไอ้ที่ไปซื้อเป็นขวดขวดมาสิบขวดนะคะต่อน้ำพันลิตรนะคะ
นะ นะ
ความเข้มข้นแตกต่างกันพี่น้องเกษตรกรนะคะความเข้มข้นทั้งสีความเข้มข้นทั้งคุณภาพ
ครับ ครับ
สารสกัดต่างๆที่เราใส่ลงไปวัตถุดิบต่างๆพี่น้องเกษตรกรและเห็นผลแน่นอนและของเราละลายง่ายไม่ยุ่งยากและไม่เหม็น
แน่นอนพี่น้องเกษตรกร
อ่าไม่แสบไม่คันไม่เป็นอันตรายนะคะไม่มีสารพิษสารอันตรายแน่นอนนะคะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเข้มข้นมากนี่ก็สาดใส่ไปหน่อยนึงนะพี่น้องเกษตรกร
ครับ นะ อ่านะ
แล้วไปเจือจางน้ำได้อีกนะแบบเนี้ยนะคะเพราะน้องเขาใส่ไป
ใช่
ช้อนหนึ่งเลยอ่ะ
ครับ
ช้อนหนึ่งนั้นนะผสมน้ำได้ถึงยี่สิบลิตรนะ
อ่าเนี่ยพี่น้องเกษตรกรนะเพราะฉะนั้นนะพี่น้องเกษตรกรอย่ามองว่าโอ้ยแม่สารปรับสภาพดินในตลาดเยอะแยะมากมายไม่เหมือนกันพี่น้องเกษตรกร
มันก็เหมือนกันแหละคุณบิ๊กนุก็สีดำๆเหมือนกันน่ะอืม
ครับ อ่าหลายๆคนเคยคิดอย่างนี้
ใช่
พอได้ลองใช้แล้วนั่นแหละพี่น้องเกษตรกรติดใจทุกวันนี้เป็นไอเทมประจำบ้าน
ใช
นะหลายคนนี่เป็นยาสามัญประจำบ้านเลย
่
ต้องมีนะครับนะถามที่บ้านอะไรพี่ดินหมดยังโอ้ยยังไม่หมดหรอกเหลือเยอะแยะนะครับเพราะซื้อไว้เยอะ
อืม อืมตุนไว้อืม
นะเพราะว่ามันขาดไม่ได้พี่น้องเกษตรกรนะนะถ้าเทียบกันแล้วพี่น้องเกษตรกรผมบอกเลยว่าท่านต้องลองใช้ดู
สิบขวดเลยอ่ะ
นะ กระปุกหนึ่งเนี่ยพี่น้องเกษตรกรนะสี่ร้อยเก้าสิบไม่ได้แพงเลยพี่น้องเกษตรกร
ทาบ อืม
นะเอาไปลองนะครับกระปุกเดียวก็ขายนะครับ
ใช่พี่น้องเกษตรกรกระปุกเดียวเราก็ส่งนะและค่าส่งก็ไม่คิดด้วยนะคะจริงๆย้ำนะใครที่อยากจะทดลองนะคะ เอ่อเนี่ยหนึ่งกระปุกสี่ร้อยเก้าสิบบาทหรือจะเอาเอ่อถ้ามีปัญหาหนัก
ครับ
นะรากเน่าโคนเน่าจะเอาชุดทดลองเก้าร้อยบาทไปก็ได้เพราะมันฉีดทางใบได้ด้วย
อ่าก็ได้ ถูกต้อง
ป้องกันเชื้อราทางใบเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเอาให้เห็นกันจักจะเลยนะลายพริกดินหนึ่งกระปุกของเราเนี่ยนะคะถ้าเทียบกับสารปรับสภาพดินชนิดน้ำทั่วไปที่พี่น้องเกษตรกรเห็นเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้เนี่ยเทียบเท่ากับสิบขวดนะ
ครับ
นะแล้วสิบขวดของเขาขายเท่าไหร่ขวดละสามร้อย สี่ร้อย
อ่า
สิบขวดก็ สี่พัน กว่าแล้วทำไมท่านต้องจ่าย สี่พัน
น่ะ
ทำไมท่านต้องจ่ายหลักพันมาจ่ายหลักร้อย สี่ร้อยเก้าสิบไม่ดีกว่าเหรอ
ครับ
และมันเห็นผลจริงเพราะเราการันตีพี่น้องเกษตรกรนะคะ